หลายในสถานที่แห่งนี้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายขอวอนอาราธนาพระมหาอุปคุตมหาเถระเจ้าผู้เป็นเข้าเป็นประธานและพระอาทิตย์ตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จะเจือแฝงเมืองหงพระอังคารพุ่งรัศมีเจ้าทั้งสามพระองค์จงพร้อมกันมาสถิตเบื้องบัวลภารักษายังมารทั้งหลายทั้งห้าประการอันจักมาเบียดเบียนแห่งฝูงข้าทั้งหลายในภูมิสถานที่นี้ก็ข้าเถิด สาธุสาธุโอกาสาโอกาสาวิปติปฏิภาหายาหุกาสาอาราธนานังภูอาจาริยังอากัจฉันตุปริมันปสังปูชานิยังสัพพสิทธิกาเรนะตุมังสิทธิเตชังสิทธิพลังสิทธิกิจจังอหังวันทามิตังตถาโอมนะโมนมัสการข้าพเจ้าจะไหว้คุณพระอาจารย์สิ้นทั้งมวลองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตั้งแต่คุณท้าวมหาพรหมและพระอิศวรศิวะสังกรและคุณศรีกรนารายณ์เป็นประธานอีกทั้งคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณอนุโลมคุณปฏิโลมคุณอัศวาสคุณนิสวาสคุณนิสวาสคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณอากาศเป็นปริโยสารชั้นที่สุดอีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยทุกๆพระองค์ไม่มีประมาณตั้งแต่คุณพระธรรมเจ้าพระคุณพระสงฆ์พระเจ้ากับคุณทวยเทพเทวาทั้งหลายที่อยู่ทุกชั้นฟ้าแห่งห้อง ขอให้จงลงมาณสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่คุณพระอาทิตย์เทวาพระจันทร์เทวาพระอังคารเทวาพระพุธเทวาพระพฤหัสบดีเทวาพระศุกร์เทวาพระเสาร์เทวาพระราหูเทวาพระเกตุบริเวเทวาขอบารมีท่านทั้งหลายจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าในสถานที่แห่งนี้กับทั้งนางแม่นางธรณีพระแม่คงคานางเมขลาอันสถิตเที่ยวอยู่ในสาครทั้งหมู่เทพพยากร
ไปถ่าย ถังนั้นไว้หน่อยน้านายถัง
เธอเสด็จจรในอากาศมีคุณพระฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทผู้ผู้รู้สมเนตรและสมจา
ถ่ายถังนู้นไว้หน่อยไปอ้อมทางนู้นถ่ายมุมนู้นไว้หน่อยหนึ่งถัง ถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมถ่ายไว้ทางนู้นเออถ่ายไว้หน่อย
สัพพยาสัพพคาถาสัพพมนตรามหายันและอาคมเธอเสด็จทุกสถานข้าพเจ้าจะขอกราบนมัสการไหว้ขอข้าพเจ้า ขออัญเชิญองค์ครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไม่มีประมาณ คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายโดยมีองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นประ ทาน กับทั้งอักขระที่มีฤทธิ์ทั้งที่หินที่เกี้ยวไกลอักขระใดๆคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงลงมา โดยเทพเทวาอาจารย์ทั้งหลายจงลงมาเชิญมาสถาพรทุกสัพพเวทสโมสรพระอิศวรเธอประทานอวยพระพรชัยประสาทประสิทธิ์ให้แก่ฝูงข้าพเจ้าที่มาในครั้งนี้ทั้งคุณพระเวทคุณว่านคุณยาคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิทธิสัพพะสุขังพระวันตุเม สาธุสาธุโอกาสาข้าพเจ้าขอเป่าประกาศอัญเชิญไทยเทวราชจุลาฤทธิ์อันสิงสถิตในอมรแดนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องส่องสั้นสักอะไรเทพเจ้าเราได้ทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสตะเทเวศอันเรืองฤทธิ์มีกมลสมาธิจิตอันสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวทวิรัตเป็นสัตตบุรุษมีพระไตรรัตน์อันประเสริฐสุดเป็นสรณะเครื่องกำจัดภัยไกลอุปัตววิบัติเหตุอันสถิตในทิพยนิเวศภูมิมณฑลและเบื้องบนเวหานภาอากาศทั่วทุกแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้